เค้กทรงกระบอกที่เพิ่งอบเสร็จ แต่ทว่า
คุณมาโตฮาระ ทำไมถึงเอาเค้กมาเจาะเป็นรูแบบนี้ล่ะครับ ไม่เข้าใจเลย ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
มาโตฮาระต้องการจะทำอะไรกันแน่นะเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อจะราดแยมไว้ตรงกลางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ หยอดลงไปเลยครับ
โอ้
ทีนี้ต้องเอาไปอุ่นให้ร้อนแล้วค่อยทานนะครับ
โอ้
เพราะเมื่อนำไปอุ่นแล้วค่อยกิน ก็จะได้รสชาติความแปลกใหม่
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออกหรอกครับ
ด้านบนเป็นครีมฟองดูที่ออกรสชาติเปรี้ยว ชีสเค้กที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ของมาโตฮาระในชื่อว่า Clearware Fromage กินแบบธรรมดาก็อร่อยแล้ว แต่ถ้านำไปอุ่นแล้วค่อยกินยิ่งอร่อยเหลือเชื่อ เพราะเมื่อนำไปอุ่นให้ร้อน ชีสกับแยมสตรอเบอรี่จะละลายไหลรวมกันลงมาที่ชีสเค้ก เป็นชีสเค้กเสิร์ฟร้อนๆที่มาโตฮาระอยากทำเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้า อามาคาวะผู้เคยชนะการประกวดที่ฝรั่งเศสมาแล้ว อามาคาวะทำงานอยู่ที่ร้านลาบูติกชอน ร้านนี้มีเค้กแบบเรียบๆแต่มีความอร่อยระดับโรงแรมห้าดาว และจะมีชีสเค้กแบบไหนมาเพิ่มในเมนูกันแน่
ใช้ชีสแบบไหนบ้างครับ
ผมใช้ชีสจากฝรั่งเศสนะครับ เพราะจะมีความมันและไม่ค่อยมีรสเปรี้ยวนะครับ
โอ้ชีสของคุณจะเป็นแบบไหนเหรอครับเนี่ย
ก็เป็นชีสเค้กที่ออกรสเปรี้ยวนะครับ
อามาคาวะใช้ชีสที่ไม่ค่อยมีรสเปรี้ยว แต่จะทำชีสเค้กที่มีรสเปรี้ยวเป็นจุดเด่น มันหมายถึงอะไรกันแน่ หลังจากนำไปอบไว้เป็นเวลา สิบห้า นาที ก็ได้ชีสทาร์ต ที่ไม่ค่อยมีรสเปรี้ยว
โอ้ว้าว
เป็นไงครับตกใจเหรอครับ
ครับแบบนี้ต้องแพงแน่ๆเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
ภรรยาคุณต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ
อามาคาวะจะนำรสเปรี้ยวจากไหนมาเพิ่มลงไป
นี่อะไรครับเนี่ย
เอออันนี้เขาเรียก Meyer's เลมอนจากนิวซีแลนด์นะครับ จะมีรสเปรี้ยวด้วยครับ
ครับ
เป็นเลมอนที่รสชาติเหมือนผลไม้ครับ
รสชาติเหมือนผลไม้เหรอ
ครับลองดมดูก็ได้นะครับ นี่ครับ
ฮะ ว้าวหอมมากเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านะเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยอ่ะโอ้
ใช่แล้วครับใช่
ไมเยอร์สเลมอน ที่มีรสเปรี้ยวเหมือนกับผลไม้ เขานำมาทำเลมอนครีม เพื่อจะเพิ่มรสเปรี้ยวให้กับชีสเค้กที่เขาทำ ชีสเค้กของอามาคาวะจะมีทั้งรสหวานและรสเปรี้ยวรวมอยู่ในคำเดียวกัน
รสชาติจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
ตอนแรกเลยเนี่ยจะมี รสชาติของเลมอนกับแยมนะครับ
ครับ
มีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นหอมด้วย
โอ้
และด้านล่างจะเป็นชีสเค้กกับความกรอบของแป้งทาร์ตนะครับ
ครับ ครับ
ทุกอย่างรวมกันอยู่ในคำเดียวเลยครับ
ประดับด้วยผิวเลมอนเป็นอันเสร็จ ชีสเค้กชนิดใหม่ของอามาคาวะในชื่อว่าทาร์ตฟอร์มาช ด้านบนเป็นเลมอนครีม แยมเชอรี่และราสเบอร์รี่ ให้รสเปรี้ยวและกลิ่นหอม ด้านล่างเป็นชีสทาร์ตที่กรอบร่อนและมีครีมชีสที่หวานนุ่ม เป็นชีสเค้กในรูปแบบใหม่ และก็มีรสชาติใหม่ไม่เหมือนใครจริงๆ
แล้วตอนนี้ก็มาถึงการตัดสินกันแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ
กรรมการคือสาวนักเขียนนักชิมห้าท่าน ซึ่งจะให้คะแนนความอร่อยลดหลั่นกันไป เริ่มจากของ มาโตฮาระกันนะคะ
โอ้โหละลายเยิ้มเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย โอ้โห
เป็นชีสเค้กที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็แปลกมากเลยล่ะค่ะ เหมือนลาวาไหลจากภูเขา ถูกใจฉันมากเลยนะคะ ฉันชอบจริงๆเลย <laughs>
ต่อด้วยชีสเค้กของโคมัสึกันบ้าง
ที่อยู่ด้านนอกนึกว่าเป็นมาการอน แต่กลับไม่ใช่นะคะ มีชีสเค้กที่ซ่อนอยู่ข้างใน ฉันว่าไอเดียเขาดีมากๆ แล้วก็ทำให้ลุ้นดีอะค่ะ
ปิดท้ายด้วยของอามาคาวะ
รสชาติแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันเลยนะคะ ทั้งรสหวานและรสเปรี้ยว กินได้ทุกวันไม่เบื่อเลยล่ะค่ะ เป็นชีสเค้กที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนเลยจริงๆค่ะ
ผมขอประกาศผลเลยนะครับ ผู้ที่จะได้ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ก็คือ
ใคร ใคร ใคร
โคมัตสึครับยินดีด้วย
ผลงานที่ชนะก็คือคัสตาร์ดชีสเค้กของโคมัสึ
ของท่านอื่นๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะสร้างความประหลาดใจให้ตลอดเลยละค่ะ ของคุณโคมัตสึเนี่ยเหนือกว่าท่านอื่นๆ ตรงจุดนี้นั่นแหละค่ะ
ในรอบชิงแชมป์ ผมจะคว้าชัยชนะกลับโอซาก้าให้ได้นะครับ
เออผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้มาคิดค้นชีสเค้กสูตรใหม่
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมเลยครับ
ศึกใหญ่ในรอบชิงแชมป์ ผู้ท้าชิงในวันนี้ก็คือโคมัสึเรียวจิ มุชมากิโนะ ร้านสุดหรูในโอซาก้าคือสถานที่โชว์ฝีมือของพวกเขา เค้กหรูดุจอัญมณีที่งดงามดุจงานศิลปะ และสิ่งที่ทำให้ร้านนี้โด่งดังก็คือ โคมัสึเชฟใหญ่วัย ยี่สิบแปด ปีนี่เอง และเพราะความละเอียดละออในการประดับตกแต่งเค้ก ทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี และวันนี้เขามุ่งมั่นจะมาคว้าแชมป์กลับโอซาก้าให้จงได้ ส่วนเขาคนนี้แชมเปี้ยนโยชิดะโมริฮิเดะ ร้านเค้กที่โด่งดังขึ้นชื่อในชิซึโอกะ ร้านพาทิเซอรี่นาตูเรลนาตู โยชิดะลาออกจากโรงแรมปาร์คไฮแอทโตเกียว มาเปิดร้านหรูที่บ้านเกิด สิ่งที่โดดเด่นในการทำเค้กของเขาก็คือความพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบ วัตถุดิบที่สดใหม่ของชิซึโอกะ เป็นเคล็ดลับความอร่อยของเขา ขนมแต่ละชนิดที่มีวางขายในร้านเชื่อใจได้ในความสดใหม่และความอร่อย แชมเปี้ยนโยชิดะในวันนี้เขาจะขอมารักษาแชมป์ให้จงได้ มาติดตามผลงานของเขากันได้เลย
รอบชิงแชมป์เราจะแข่งทำเค้กคริสต์มาสกันนะครับท่านผู้ชม
รอบชิงแชมป์แข่งทำเค้กคริสต์มาสขนาดยักษ์ ให้ทำเค้กเพื่อฉลองคริสต์มาสกับคนทั้งโลกในหัวข้อคริสต์มาสทั่วโลกมีเวลาให้แปดชั่วโมงต้องทำเค้กไม่เกินฐานหนึ่งเมตร
พร้อมเริ่มได้ แล้วเราก็มาถึงรอบชิงแชมป์กันแล้วนะครับมารอดูเค้กคริสต์มาสขนาดยักษ์กัน แล้วก็ถึงเวลาโชว์ฝีมือกันแล้ว ดูนะครับว่าฝีมือแต่ละท่านจะเป็นยังไงบ้าง
เออใช่ครับงานนี้ผมทุ่มเต็มร้อยหกสิบองศาเลยครับ <laughs> เออผมจะเน้นใช้สตรอเบอรี่เบนิโฮเปะเออที่เป็นของดีของที่นี่นะครับ
โอ้ดีครับวางคอนเซ็ปต์ว่ายังไงครับ
แล้วก็จะใช้สตรอเบอรี่เป็นฐาน
โอ้
แล้วผมจะเน้นสีแดงสดนฤมิตปารีสขึ้นมาเลยล่ะ
โอ้ คอนเซ็ปต์ใหญ่โตอลังการจริงๆครับ
<laughs> ครับ
โยชิดะตั้งใจจะใช้สตรอเบอรี่พันธุ์เบนิโฮเปะของชิซึโอกะเป็นจุดเด่น ซึ่งราคาในท้องตลาดแพงถึงลูกละ สองร้อย เยนทีเดียว
อร่อยสุดยอดเลยล่ะเจ๋ง
เริ่มจากทำฐานของเค้กกันก่อน โยชิดะทำขั้นตอนนี้ด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง
เร็วมากครับ
ครับ ถ้าไม่ทำเร็วเอ่อเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งตัวซะก่อนนะครับ
อ๋อ
ต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วย
ครับ
นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เค้กคือสิ่งที่มีชีวิต ฉะนั้นจึงต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด นำเข้าอบ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็นำเค้กสปันที่ได้ มาปาดด้วยครีมสดรสนุ่มจากฮอกไกโด จากนั้นก็นำสตรอเบอรี่เบนิโฮเปะที่กลิ่นหอมวางลงไป กลยุทธ์ของเขาก็คือ
ถ้าหากจะถามว่าอะไรที่ผมมั่นใจที่สุดก็ต้อง shortcake นี่แหละครับ
ครับ
อย่างแรกที่นึกได้ มันเป็นเค้กของชอบของทุกคน ไม่ว่าใครๆก็ต้องชอบครับ
ครั้งนี้โยชิดะจะขอนำสตรอเบอรี่ของดีของชิซึโอกะมาเป็นเดิมพัน โยชิดะมั่นใจและภูมิใจเสนอ shortcake ที่ใช้สตรอเบอรี่สดๆจำนวนมาก
เค้กสปันทั้งหมด สิบสอง แผ่นนะครับ
ใช่ครับ
จะทำ สิบสอง ชั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ครับทำสิบสองชั้นเลย
ทั้งครีมสดและสตรอเบอรี่โยชิดะใส่แบบไม่ยั้ง เพื่อให้เป็น shortcake ที่ทุกคนจะประทับใจ และนี่ก็คือฐานของคริสต์มาสเค้กสุดอลังการของโยชิดะ
แค่ฐานก็ไม่รู้จะหนักสักเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ย
เขาใช้สตรอเบอรี่ไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ ลูก ระหว่างแต่ละชั้น ก็จะเห็นสตรอเบอรี่เบนิโฮเปะสีแดงสดเต็มไปหมด สมเป็นคริสต์มาสสุดอลังการในคอนเซปต์กรุงปารีส
คอนเซปต์ของผลงานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาเป็นแนวแฟนตาซีนะครับ
โอ้
เป็นฉากค่ำคืนของฟินแลนด์นะครับ
โคมัสึผู้ที่มุ่งมั่นจะมาล้มแชมป์อบแป้งพายกรอบๆเอาไว้ และก็นำออกมา จากนั้นก็ละเลงด้วยแยมราสเบอร์รี่และครีมสด และสิ่งที่เขาเลือกมาเพิ่มสีสันก็คือ
สตรอเบอรี่ Summer Princess จากจังหวัดนากาโนะนะครับ ผมสั่งมาจากร้านของเพื่อนผมเองนะครับ
มีเพื่อนด้วยเหรอ
เป็นสตรอเบอรี่สดๆที่ครับมีครับ เป็นพันธุ์นี้เอ่อเนื้อจะแน่นมากเลยนะครับ ลองชิมดูได้ครับ
มองลงไปเยอะๆแบบนี้เลยเหรอครับ
อ๋อใช่แล้วครับ
โอ้ละลานตาไปหมดเลยนะเนี่ย
สวยดีด้วยนะครับ
สตรอเบอรี่ Summer Princess สีแดงสดถูกนำมาวางเรียงอัดแน่นอยู่เต็มไปหมด ดูน่ารับประทานจริงๆ และที่จะโปะเป็นชั้นต่อไปก็คือ คัสตาร์ดครีมที่เข้มข้นด้วยไข่แดง คริสต์มาสของโคมัสึจะเกิดขึ้นที่ประเทศฟินแลนด์นั่นเอง
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับน่ากินมากๆเลย
ลองกินได้นี่ครับ
โอ้ย
จากนั้นก็ทำการหั่น และเค้กชนิดนี้ก็คือ
มิลฟิลนะครับ นี่ไงครับ เป็นไงครับ
ไงครับ
โอ้โหดูดนิ้วนั่นไงนึกแล้ว
อร่อยมากเลย
<laughs>
ทั้งกรอบหวานนุ่มสตรอเบอรี่ก็อร่อยมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๋งมากเลยคุณ
ฐานของเค้กนี้ทำด้วยมิลฟิล
อันนี้หั่นให้เป็นวงกลมๆเสร็จแล้ว และอันนี้ก็คือ
ครีมสดนะครับ
อย่าบอกนะว่าจะเอามา
ปาดทับนะครับ
โอ้งั้นตามสบายเลยครับ
โคมัสึจะทำเค้กคริสต์มาสหน้าตาแบบไหนกัน